สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นโกสนฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยสีสวย พร้อมตั้งโชว์นะผมราคาสบายกระเป๋านะผมราคากระถางละ สองร้อยยี่สิบ บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมปาล์มขอบอกเลยว่าไม้ชุดนี้ใหญ่ทุกต้นสวยทุกต้น พร้อมตั้งโชว์ทุกต้นนะผมคัดมาแบบพิเศษเลยนะครับ ราคาเพียง สองร้อยยี่สิบ บาทส่งฟรีนะครับผม แนะนำคุณลูกค้าว่าอย่ากอคลิปนะผมเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆเพราะว่าไม้คลิปนี้ปาล์มรับประกันว่าสวยงามมากๆนะครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่า Pink Lady นะผมราคาเพียง สองร้อยยี่สิบ บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผม Pink Lady ใบกลมกัดสีชมพูสวยๆเลยนะครับผม Pink Lady นะผมต้นนี้มีทั้งหมดหนึ่งช่อสองช่อสามช่อสี่ช่อ ห้าช่อหกช่อเจ็ดช่อด้วยกันนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดช่อนะครับ
แปด แปดช่อ
แปดช่อนะครับผม Pink Lady นะผมมีทั้งหมดแปดช่อนะผมราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ Pink Lady นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยทันใจนะผมรวยทันใจต้นนี้มีทั้งหมดสี่ช่อเลยนะครับผมเป็นต้นไม้ที่สวยงามมากๆนะครับผมกัดสีได้สวยงามมากนะครับ รวยทันใจนะผมต้นนี้มีทั้งหมดสี่ช่อเลยนะผมต้นใหญ่พุ่มใหญ่นะผมราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับผมรวยทันใจนะผมสวยมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามงกุฎเพชรนะผมนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะผมต้นนี้มีทั้งหมดสามช่อเลยกัดสีสวยมากกัดลายได้โดดเด่นมากนะผมยอดเดินดีมากเป็นฟอร์มที่สวยงามมากนะครับผมมีชื่อว่ามงกุฎเพชรนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมมงกุฎเพชรนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าช้างเผือกนะผมช้างเผือกต้นนี้สวยมากแล้วก็ใหญ่มากนะผมความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรนะผมไม่ต่ำกว่าหกสิบเซนติเมตรอย่างแน่นอนนะผม ลำต้นใหญ่ใบอยู่ครบทุกใบนะครับผมใบไม่มีหล่นไม่มีร่วงเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์นะผมราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้ ช้างเผือกนะครับผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นนี้ช้างเผือกนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกเนรมิตนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมลำต้นนะครับผมเนี่ยดูลำต้นใหญ่มากแล้วก็ใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมกัดสีสวยงามมากนะครับจะกัดสีออกไปทางสีดำสีแดงนะผมสีดำเข้มสีแดงเข้มนะครับ สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมบางกอกเนรมิตนะผมต้นนี้สูงประมาณ หกสิบเซนอัพนะผมไม่ต่ำกว่าหกสิบเซนติเมตรอย่างแน่นอนใบอยู่ครบทุกใบใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมบางกอกเนรมิตนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพัชราภานะผมเป็นไม้ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเลยนะครับผมมีชื่อว่าพัชราภานะผมราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมดสามช่อทรงพุ่มสวยๆเลยนะครับผมปาล์มเชื่อว่าคุณลูกค้าหลายท่านยังไม่มีเก็บสะสมอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะครับผมมีชื่อว่าพัชราภานะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพัชราภานะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ลายเด่นมากนะผมลายเด่นกัดสีสวยนะครับผมแล้วก็ใบใหญ่นะครับผมยอดเดินดีนะครับต้นนี้มีชื่อว่ารวยรุ่งโรจน์นะครับผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมใบจากโคนถึงปลายยอดใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรวัดจากขอบปากกระถางนะครับผม นี่ครับรวยรุ่งโรจน์นะครับผมราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้คือต้นใหญ่พร้อมตั้งโชว์เลยนะครับผมรวยรุ่งโรจน์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเทพรักษานะครับผมเป็นไม้ที่นานๆจะได้มาหนึ่งครั้งต้นนี้เป็นลักษณะทรงพุ่มมีทั้งหมดสี่ช่อเลยสี่ช่อพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่ครับฟอร์มอ้วนมากพุ่มใหญ่มากนะครับมีชื่อว่าเทพรักษานะครับผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมต้นนี้กัดสีสวยงามมากกัดสีออกไปทางสีชมพูแดงนะครับผมนี่ครับสี่ช่อเลยนะครับเทพรักษานะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าหัวใจทศกัณฐ์นะผมไม้ที่กัดสีได้สวยงามมากนะครับต้นนี้มีทั้งหมดสามช่อทรงพุ่มสวยๆเลยใบกลมกัดสีแดงนะครับผมนี่ครับทรงพุ่มสวยงามมากนะครับผมมีชื่อว่า หัวใจทศกัณฐ์นะผมยอดเดินดีมากเป็นฟอร์มสามช่อที่สวยงามมากนะครับผมนี่ครับ หัวใจทศกัณฐ์นะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้โอ้โหกัดสีสวยมากแล้วก็เป็นทรงพุ่มที่ใหญ่มากนะครับผมมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่อเลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยไม่หยุดนะครับผมมีทั้งหมดห้าช่อแล้วก็เป็นลักษณะทรงพุ่มใหญ่เลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับรวยไม่หยุดนะครับผมพุ่มใหญ่มากต้นใหญ่มากความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรได้เลยยอดเดินดีกัดสีสวยฟอร์มสวยพร้อมตั้งโชว์นะครับผมรวยไม่หยุดนะผมราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะครับผมท่าวาสุกรีนะครับผมสามช่อใหญ่สามช่อสูงความสูงไม่ต่ำกว่าหกสิบเซนติเมตรอย่างแน่นอนวัดจากขอบปากกระถางนะผมต้นนี้มีความพิเศษคือใบขึ้นเป็นระเบียบเป็นชั้นเป็นชั้นแบบสวยมากนะผมนี่ครับลักษณะของใบขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลยสวยมากสามช่อใหญ่สามช่อเสมอเลยเป็นฟอร์มที่สวยงามมากพร้อมตั้งโชว์เลยนะครับท่าวาสุกรีนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทต้นใหญ่มากความสูงไม่ต่ำกว่าหกสิบเซนติเมตรอย่างแน่นอนนะครับ
เอฟวันนี้ส่งวันนี้นะจ๊ะ
เอฟ วันนี้จัดส่งให้วันนี้เลยนะผมจัดส่งวันต่อวันจัดส่งให้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอารีนะผมอารีนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะผมต้นนี้คือมีทั้งหมดสามช่อแล้วก็กัดสีได้สวยงามมากกัดสีได้งดงามมากนะผมลายเด่นกัดสีชัดเจนนะครับนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมต้นนี้อารีนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยสามช่อนะครับผมสวยงามมากราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นนี้อารีนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ
นานๆจะได้มาที
นานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคอุดมทรัพย์นะครับผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมโชคอุดมทรัพย์มีมาสองกระถางด้วยกันนะครับผมต้นนี้คือโชคอุดมทรัพย์กระถางที่หนึ่งนะครับผมสวยงามมากนะครับนี่ครับพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยกัดสีชมพูสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับผมโชคอุดมทรัพย์ต้นที่หนึ่งนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยกัดสีชมพูเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ
สีจี๊ดมากอ่ะ
สีจี๊ดสีจัดมากนะผมโชคอุดมทรัพย์ต้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมโชคอุดมทรัพย์ต้นที่สองนะผมต้นนี้สีก็สวยเหมือนกันนะผมสีแจ่มมากนะผมกัดสีชมพูเลยนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยสี คือ สวยงามมากนะครับผมต้นนี้โชคอุดมทรัพย์ต้นที่สองนะผมยอดเดินดีมากฟอร์มสวยงามมากนะครับผมราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับโชคอุดมทรัพย์ต้นที่สองนะผมสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตวงทองนะผมตวงทองต้นนี้มีความพิเศษนะผมหลายกิ่งหลายช่อนะผมตวงทองปาล์มได้มาสองกระถางนะผมต้นนี้คือตวงทองกระถางที่หนึ่งนะครับ สวยมากใหญ่มากนะผมกระถางที่หนึ่งมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบช่อด้วยกันนะครับผมตวงทองกระถางที่หนึ่งมีทั้งหมดสิบช่อนะผมสวยงามมากนะครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับ
สิบช่อเหมือนกัน
ต่อไปครับผมต้นนี้คือตวงทองกระถางที่สองนะผมต้นนี้ก็มีทั้งหมดสิบช่อเช่นเดียวกันนะผมแนะนำให้เอาไปตั้งคู่กันจะสวยงามมากนะครับผมต้นนี้ตวงทองต้นที่หนึ่งต้นนี้ตวงทองต้นที่สองนะผมสิบช่อเช่นเดียวกันนะครับหรือจะรับไปตั้งคู่กันกับตวงเงินก็ได้นะผมต้นนี้ตวงเงินนะครับผมต้นนี้ตวงทองเอาไปตั้งคู่กันจะเหมาะมากเลยครับผมตวงเงินกับตวงทองนะครับผมนี่ครับเหมาะมากนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าตวงเงินนะผมตวงเงินมีความพิเศษนะผมกัดสีแดงได้สดมากแล้วก็สวยมากพร้อมตั้งโชว์เลยหรือจะรับไปตั้งคู่กันกับตวงทองก็ได้นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมต้นนี้ สามช่อใหญ่ๆเลยนะครับมีชื่อว่าตวงเงินนะผมราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมตวงเงินนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ใหญ่มากสามช่อใหญ่ๆเลยสามช่อเสมอเลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่า อุดมสุขนะครับผมอุดมสุขต้นนี้สวยมากใบแน่นมากนะผมใบแน่นๆเลยใบไม่มีหล่นเลยเป็นฟอร์มที่สวยงามมากนะผมมีทั้งหมดสามช่อใหญ่ความสูงไม่ต่ำกว่าหกสิบเซนติเมตรอย่างแน่นอนนะผมต้นใหญ่พุ่มใหญ่พร้อมตั้งโชว์นะครับผมนี่ครับอุดมสุขนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ากวักทองคำนะผมกัดสีเหลืองทองละมุนสวยงามสมชื่อเลยนะครับต้นนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ช่อนะครับผมกวักทองคำนะผมมีทั้งหมดสี่ช่อเลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยเป็นลักษณะพุ่มใหญ่นะผมราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมกวักทองคำนะผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแดงมงคลนะผมแดงมงคลต้นนี้กัดสีได้สวยงามมากเป็นฟอร์มพุ่มมีหลายช่อสวยๆเลยนะครับผมแดงมงคลต้นนี้มีทั้งหมดหนึ่งช่อสองช่อสามช่อสี่ช่อห้าช่อด้วยกันนะครับผมแดงมงคลนะผมมีทั้งหมดห้าช่อราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมแดงมงคลนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็กระถางนี้พิเศษนะผมเป็นแดงมงคลเช่นเดียวกันแต่ว่าจะเป็นแดงมงคลที่กลายนิดนึงนะผมนี่ครับ ลักษณะใบจะค่อนข้างใหญ่กว่าแดงมงคลปกตินะผมนี่ครับ กลายออกมาเป็นแบบนี้เลยกัดสีได้สวยงามมากนะครับต้นนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สามช่อใหญ่กับอีกสองช่อเล็กนะผมต้นนี้คือ แดงมงคลกลายนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยสามช่อใหญ่กับอีกสองช่อเล็กนะผมสวยงามมากนะครับนี่ครับใบกลายของเขาคือสวยงามมากนะผมนี่ครับใบกลายแบบนี้เลยสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมแดงมงคลกลายนะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับ
มีเพียงกระถางเดียวนะจ๊ะ
มีเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้นนะผมรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสร้อยระยะนะผมต้นนี้นับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยเพราะว่าช่อเยอะมากกิ่งเยอะมากเป็นลักษณะทรงพุ่มแล้วก็ทรงพุ่มที่ใหญ่มากนะผมใบปกคลุมกระถางแบบนี้เลยนะครับผมสามารถเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์สิบเอ็ดนิ้วได้เลยนะครับผมมีไม่ต่ำกว่าสิบกิ่งนะครับผมต้นนี้นะผมรับประกันความงามรับประกันความใหญ่นะครับผม
มีดอกค่ะ
สร้อย ระยะนะผมราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ
มีดอกกับมีเม็ดด้วย
มีดอกด้วยแล้วก็มีเม็ดด้วยนะครับผมสวยมากต้นนี้นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามัทนานะผมมัทนาต้นนี้ใบใหญ่มากกัดสีสวยมากนะผมมีทั้งหมดหนึ่งช่อสองช่อสามช่อสี่ช่อห้าช่อด้วยกันนะผมมัทนานะผมมีทั้งหมดห้าช่อเลยใบขึ้นเป็นระเบียบเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลยนะครับมัทนานะผมสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแก้วไพรินนะผมแก้วไพรินต้นที่หนึ่งนะครับผมสวยมากใบกลมกัดสีแดงเข้มสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ยอดเดินดีมากนะครับผมต้นนี้ แก้วไพรินต้นที่หนึ่งนะผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผม
สีเจ็บมาก
สีสวยมากนะครับ ต้นนี้ครับผมแก้วไพรินต้นที่สองนะผมต้นนี้ปาล์มชอบมากนะผมสามช่อใบขึ้นเป็นชั้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยแล้วก็ใบไม่มีหล่นเลยนะผมแล้วดูสีครับผมสีสวยงามมากนะครับผมกัดสีแบบสวยๆเลยนะครับผมใบขึ้นเป็นระเบียบสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับแก้วไพรินต้นที่สองนะผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับแก้วไพรินต้นที่สองนะครับ
อันนี้ใหญ่มาก
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเติมซับนะผมเติมซับต้นนี้มีหลายกิ่งมีหลายช่อนะผมพุ่มใหญ่กิ่งใหญ่ช่อเยอะนะครับผมพร้อมตั้งโชว์เลยนะครับมีชื่อว่าเติมซับนะผมปกติฟอร์มแบบนี้จะอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบบาทนะผมเนี่ยครับต้นนี้คือใหญ่มากๆแล้วปาล์มให้ในราคาสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับผมต้นนี้เติมซับนะครับมีทั้งหมดหนึ่งช่อสองช่อสามช่อสี่ช่อห้าช่อหกช่อเจ็ดช่อแปดช่อเก้าช่อเลยนะผมเติมซับนะครับผม <coughs> มีทั้งหมดเก้าช่อเลยนะผมเป็นลักษณะพุ่มใหญ่แล้วก็ใหญ่มากๆนะผมเติมซับเก้าช่อนะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่างามเจริญนะผมงามเจริญต้นนี้ใบจากโคนถึงปลายยอดนะผมใบไม่มีหล่นเลยนะผมใบใหญ่มากใบใหญ่กว่าหน้าปาล์มอีกนะผมนี่ครับลักษณะใบจะใหญ่มากนะผมสวยมากนะครับงามเจริญนะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมงามเจริญนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบุษรินนะผมบุษรินราชินีแห่งโกศลนะผมที่เป็นไม้ใบกลมใหญ่ที่กัดสีชมพูได้งดงามมากนะครับ เนี่ยครับผมมีชื่อว่าบุษรินนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมบุษรินนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกนะผมบางกอกต้นนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ช่อด้วยกันนะผม มีทั้งหมดหนึ่งช่อใหญ่หลักๆโดดๆเลยนะผมคือใหญ่มากแล้วก็มีช่อ เล็กข้างล่างอีกสามช่อรวมกันเป็นสี่ช่อนะผมเป็นลักษณะพุ่มแบบนี้เลยนะผมบางกอกนะผมกัดลายได้สวยงามมากจะกัดลายเป็นลายกระหนกเลยนะผมสวยแบบ ไม่มีที่ติเลยนะผมบางกอกนะผมมีเพียงหนึ่งกระถางนะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าทองนพคุณนะผมเป็นลักษณะทรงพุ่มใบกลมกัดสีเหลืองทองนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกช่อนะผมหกช่อหกกิ่งทรงพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับผมทองนพคุณนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกฟลามิงโก้นะผมนกฟลามิงโก้ต้นนี้เป็นลักษณะพุ่มใหญ่ที่สวยงามมากนะผมไม้ใบกลม ใบกลมใหญ่ที่กัดสีชมพูสวยๆเลยนะครับมีชื่อว่านกฟลามิงโก้นะผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่อด้วยกันนะผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกช่อนะผมมีทั้งหมดหกช่อเลยใหญ่มากพุ่มใหญ่มากกัดสีสวยงามมากนะผม นกฟลามิงโก้นะผมสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารัศมีจันทร์นะผมสามช่อทรงพุ่มสวยงามมากใบขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นระเบียบ เรียบร้อยแบบนี้เลยนะผมนี่ครับ ยอดของเขาสวยงามมากนะผมยอดเดินดียอดสวยนะผมนี่ครับ ดอกสวยงามมากนะผมคล้ายๆกับดอกกุหลาบเลยนะผมมีชื่อว่ารัศมีจันทร์นะผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะผมต้นนี้มีชื่อว่า เศรษฐีจอมทองนะผมสวยงามมากนะผมนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะผมแล้วก็ต้นนี้คือลำต้นใหญ่มากต้นใหญ่ต้นแข็งแรงนะผมแล้วก็ใบนี่ไม่มีหล่นเลยนะผมแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับ มีชื่อว่าเศรษฐีจอมทองนะครับผมราคาก็สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมกระถางละสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมสั่งสิบกระถาง แถมให้หนึ่งกระถางนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ